ลบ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 
รอรอ
ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคน
พี่ครับพี่เดี๋ยวขอไมค์ตรงที่ไมค์ได้ไหมครับที่ไมค์
แต่งชุดนี้ได้ป่ะ
ได้
ได้ครับ พอดีเดี๋ยวต้องเปลี่ยนเสื้อผ้ากันเลยในชุดนี้ ครับผม ครับ
ท่านคะในส่วนของกลุ่มสสค่ะได้มีสัดส่วนของโควต้ารองโฆษกด้วยไหมคะ
อันนี้มันไม่ได้อยู่ในการที่เราพูดคุยกันแต่แรกไม่ ได้ตรงนี้มากฮะ เพราะเราไม่ได้คุยกันไว้นะครับ ผมเองก็อย่างที่บอกเราระยะเวลาการทำงานในกรอบ4 เดือน สิ่งที่เราทำวันนี้ที่สุดคือในกลุ่มเพื่อนสสก็คือ ต้อง ทำหน้าที่ของสสของนิติบัญญัติในสภา ให้ทุกแมตช์ของการประชุม ส่วนผมเองก็ ไม่ได้เป็นสสแล้วไม่ได้เป็นผู้แทนแล้วก็ต้องทำหน้าที่ในเรื่องของสิ่งที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ ดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ก็ต้องทำงาน ในระยะแผนระยะสั้น นะครับซึ่งเราระยะเวลา4 เดือนนี่ถือว่าเร่งรัดมากนะครับแต่ว่าได้คุยประสานงานกับทาง หน่วยงานทางท่านปลัดกระทรวงแล้วนะฮะว่าอะไรที่เดี๋ยวเราเข้าไปทำงานปุ๊บเนี่ยก็ทำได้เลยทันทีนะครับ
แล้วสิ่งที่เร่งด่วนสิ่งที่ต้องทำคือนโยบายยังไงคะเพราะอย่างของคุณธรรมนัสเองเขาก็บอกจะคุยเรื่องเกษตรเรื่องซีเกมเรื่องอะไรแล้วในส่วนของท่าน
ครับ ก็แน่นอนในส่วนของผมเนี่ยอันดับแรกเลยคือ เราต้องคุยกับทาง ปลัดผู้อธิบดีทุกคนว่าสิ่งที่ท่านคิดว่าข้าราชการ ที่ท่านมีอำนาจในการแต่งตั้งโยกย้ายเนี่ยท่านเอาคนที่มีคุณภาพมาทำงาน สิ่งแรกคือท่านอะไรที่ตรงไหนที่มันไม่ดีปัดกวาดบ้านตัวเองให้ดีให้ที่สุด ถ้าใครมีปัญหาคนคนนั้นก็ ต้องย้ายแล้วก็ต้องตั้งกรรมการสอบไปอันนี้คือปัดกวาดบ้านตัวเองให้เร็วที่สุดเอาคนที่มีคุณภาพเข้ามาทำงานให้เร็วที่สุดแล้วก็ระดับ2คือในเรื่องของแผนเร่งด่วนเช่น ในเรื่อง PM 2.5 ในเรื่องของแผนแม่บทต่างๆที่เราต้องเร่งกฎหมายถึงขั้นตอนถึงไหน ในเรื่องของการ ป่าไม้ต่างๆนะครับเรื่องทรัพยากรธรรมชาตินะครับซึ่งเราต้องคงไว้แล้วก็เพิ่มจำนวนไปเท่าไหร่วันนี้สัดส่วนของสัตว์ป่าในส่วนของกรมอุทยานเองก็มีสัดส่วนที่เพิ่มมากขึ้นนะครับก็ได้คุยกับทางท่านที่ดีคร่าวๆในเรื่องนี้คืออยากให้ทุกคน ตั้งใจทำงานในส่วนตัวเองรับผิดชอบให้ดีที่สุดนะครับแล้วผมเองก็แค่มากำกับนโยบายในเรื่องของการติดขัดต่างๆที่ผ่านมานะครับ
แล้วอนาคตทางการเมืองล่ะคะเพราะว่าอีก4 เดือนมันก็ไม่นาน
ไม่นานนะ
จะเป็นยังไงจะไปสังกัดพรรคหรือว่าจะไปตั้งพรรคใหม่หรือจะอะไรยังไง
คือ ด้วยตัวผมเองเนี่ยตัวคนเดียววันนี้ไม่ได้เป็นสังกัดพรรคไหนนะฮะแต่เพื่อนที่ยังสังกัดพรรคเดิมอยู่เนี่ยเราต้องมีมารยาทนิดหนึ่งเราจะพูดไปเนี่ยเพื่อนๆทุกคนก็อาจจะ ไม่สบายใจเพราะทุกคนยังต้องลงพื้นที่อยู่แต่ระยะเวลา4 เดือนข้างหน้าเนี่ย ซึ่งเราเชื่อว่า ถ้าตาม ที่เราตกลงกันไว้นะครับก็ มันมีระยะเวลาในการ สังกัดพรรคการเมือง30 วันอยู่แล้วยังไงมันทันหมดนะครับก็ต้องเรียนตรงๆว่า เรามาร่วมรัฐบาลนะครับมาดูแล้วก็มาเป็นกำลังให้กับทางท่านนายกรัฐมนตรีท่านอนุทินชาญวีรกูลนั้น เราต้องยอมรับว่าเราตั้งใจแล้วก็เราเลือกเฟ้นคนที่เหมาะสมที่นำพาประเทศ ให้สู่เป้าหมายแล้วก็มีความเจริญ รุ่งเรืองแล้วก็ มีความเป็นธรรมเท่าเทียมกัน ในฐานะของพี่น้องประชาชนคนไทยด้วยกันทั้งหมด
แต่ว่าในขณะคนอื่นนะที่เขามาร่วมรัฐบาลตอนนี้เขาก็เริ่มชัดเจนว่าจะย้ายมาภูมิใจไทยจะมาอะไรเงี้ยแต่ในส่วนของท่านแล้วก็กลุ่มเพื่อนๆสสเนี่ย ชัดเจนได้ไหมคะว่าจะไปสังกัดภูมิใจไทยหรือว่าณวันนี้ยังไม่ได้คิด
คือเราคุยกันทุกวันครับเมื่อวานนี้ก็คุยกัน แต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องกำหนดแล้วก็มีบทบาท ในการที่จะเดินไปข้างหน้า ต้องกราบเรียนสื่อมวลชนและพี่น้องทางบ้านทุกคนนะครับว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือผู้แทนของเราเนี่ยทุกคนคือ เขาเสียสละทำงานเพื่อประชาชนอยู่แล้ว อันนี้ที่เขาจะเดินไปข้างหน้าอยู่พรรคสังกัดใดเนี่ย มันต้องดูว่าถ้าเราไปอยู่ในพรรคตรงนั้นแล้วมันไป ทับซ้อนกับเขตใครหรือเปล่าอันนี้คือสำคัญสุดมันยากตรงที่มันจะไปทับพื้นที่กัน อันนี้มันก็ต้องอยู่ที่เราเจรจากันถ้าเราจะไปตรงจุดที่เราต้อง เป้ากันไว้นะฮะ
ถ้าอย่างนี้แนวโน้มถ้าไปเป็นตั้งพรรคเองจะดีกว่าใช่ไหมคะ
แล้วจะดูสสในกลุ่มฮะทับซ้อนกับทางภูมิใจไทยไหมครับ
จริงๆแล้วสสมันไม่ซับซ้อนอยู่แล้วแต่ว่าเพราะว่า1สสหนึ่งท่านกับ1เขตอยู่แล้วถูกไหมฮะแต่แค่ว่าบางจังหวัด อาจจะมี แกนผู้นำของจังหวัด ตรงนี้อาจจะต้องทำความเข้าใจกับแกนหลักๆว่า ถ้าเพื่อนเรามาอยู่ด้วยแล้วเนี่ยติดขัดอะไรไหมถ้าติดขัดตรงนี้ก็ต้องเป็นอีกทางออกหนึ่งที่เราจะต้องหาที่อยู่ให้เหมาะสมที่สุด
แปลว่าแนวโน้มในอนาคตก็น่าที่จะรวมตัวกันอาจจะไปสังกัดพรรคใหม่ไปเลยเพื่อไม่ให้มันไปทับซ้อนกับภูมิใจไทยหรือว่าพรรคอื่นๆที่
คงตรงนี้มันเป็นการพูดคุยกันในอนาคตนะครับเพราะว่าบางพื้นที่เองต้องยอมรับว่าสสในกลุ่มผมเองก็ ถ้าเกิดอยู่พรรคภูมิใจไทยเขาก็มีความง่ายในการหาเสียงเพราะเป็นหนึ่งเดียวกันหมดไม่ต้องมีการขัดแย้งกันแต่บางพื้นที่ก็มีบ้างบางจังหวัดอันนี้มันเป็นเรื่องของความยากในการ จัดสรรในการที่หาคนเจรจาเหมือนกันนะ
ระยะเวลาที่เหลือ4 เดือนต้องรีบประกาศให้ประชาชนรู้ไหมครับว่าสสจะอยู่ที่ไหน
เอาไม่จำเป็นผมเชื่อว่า วันนี้นะฮะเรามาร่วมรัฐบาลโดยรัฐบาลของท่านนายกรัฐมนตรีท่านอนุทินชาญวีรกุลนั้นเราเชื่อว่าผลงานที่ออกมาระยะเวลา4 เดือนมันจับต้องได้แน่นอนเพราะว่าเราต้องยอมรับว่าท่านนายกรัฐมนตรีท่าน เป็นนักการเมืองมาตลอดท่านจะรู้ ความต้องการของประชาชน รู้ระบบการบริหารประเทศ รู้ระบบการบริหารพรรคการเมือง รู้ระบบของกฎหมาย อันนี้ท่านครบเครื่องอยู่แล้ว ผมเชื่อว่า4 เดือนระยะเวลา4 เดือนท่านทำงานได้แล้ว เราที่ทำงานร่วมกับท่านก็จะมีผลงานเอง แล้วถึงเวลาตรงนั้น ผมเชื่อว่าชาวบ้านพี่น้องประชาชนนะครับ หลักๆเลย นะฮะการเมืองผมเป็นสสเขตมานาน หลักๆเลยคือเขาจะ เลือกก็คือเลือกตัว เป็นหลักก่อนจับต้องได้ สองมาก็คือ อยู่พรรคการเมืองที่ มองแล้วเป็นที่พึ่งพาพึ่งพิงของประชาชนได้ แค่หลักๆตรงนี้นะฮะ
ในกลุ่มนี้ถ้าไปก็คือไปด้วยกันทั้งหมดหรือว่าแยกกันดูตามสถานการณ์พื้นที่ความเหมาะสม
น่าจะทั้งหมด น่าจะทั้งหมด
ไปก็ไปทั้งหมดหรือ
เพราะเราเป็นอยู่ในฐานะ
กลุ่มเดียวกัน
พี่น้องร่วมกันมา
ตอนนี้ในกลุ่มมีมาเพิ่มขึ้นไหมคะหรือว่ามีเท่าเดิม
มีบ้างฮะแต่เราก็ยังไม่ได้มองเป้าหมายของการเมืองจะต้องมีจำนวนมากน้อยเราไม่ได้มองนะเรามองเอาคนที่มีคุณภาพแล้วก็อยู่กันแบบพี่น้องนะ
งั้นก็แปล ว่าเหมือนเป็นการเปิดทางที่จะสามารถเข้ามาเพิ่มเติมได้ใช่ไหมคะ
อ๋อเรา แน่นอนมันเดินมาขนาดนี้แล้วครับมันก็สามารถที่จะเป็นไปได้อย่างที่สื่อมวลชนคิดนะครับเราต้องยอมรับว่า คือผมเนี่ยกลัวเรื่องคำพูดมากถ้าพูดไปแล้วว่า อย่างนั้นอย่างนี้แล้วเกิดถึงเวลาแล้ว
มันไม่เป็นไปตามคำพูด
มันไม่เป็นแล้วเราจะเสียคำพูด
แล้วหวั่นว่าจะเป็นเหมือนรัฐบาลเสียงข้างมากไหมคะถ้าพรรคแบบฝ่ายค้านเขามอง
อ๋อไม่นะครับเพราะว่าคือ สิ่งที่ท่านนายก รัฐมนตรีท่านอนุทินชาญวีรกูลท่านตกลงอะไรกันไว้หรือสิ่งต่างที่เราคุยกันไว้เนี่ยมันต้องเป็นตามคำพูดนักการเมืองทุกคนถ้าไม่เป็นคำพูดไม่เป็นตามคำพูดก็ครั้งต่อไปก็ไม่รู้จะเดินเจอชาวบ้านยังไงอันนี้คือสำคัญที่สุดฝากสื่อมวลชนว่าให้กำลังใจพวกผมแล้วกันแล้วก็ครม.แล้วก็ให้กำลังใจท่านนายกเยอะๆเพราะระยะเวลา4 เดือนนี้เป็นความท้าทายมากๆนะครับแต่เชื่อมั่นนะครับว่าสิ่งที่พี่น้องประชาชนคาดหวัง อย่างเช่นนโยบายแรกๆที่ทุกคนก็สื่อมวลชนก็ได้ทราบแล้วอาจจะปล่อยโครงการคนละครึ่ง อันนี้เป็นสิ่ง ที่เราบอกแล้วว่านโยบาย รัฐบาลใดในอดีต ดีท่านนายก อนุทินท่านไม่ได้มายึดติดว่าต้องเป็นของใครแต่ถ้าประชาชนได้ประโยชน์เราหยิบมาทำนี่คือสิ่งหนึ่งของการบริหารประเทศบ้านชาติบ้านเมืองนะ
ท่านรองทราบเรื่องของน้องข้าวต้มยังคะ
เอาทราบแล้วก็ให้ทางท่านอธิบดีได้เข้าไปดูผมเองรอวันนี้นะฮะก็เข้าเฝ้าได้ถวายสัตย์พระเจ้าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสร็จก็เดี๋ยวเข้ากระทรวงวันศุกร์นะฮะแล้วก็มีแถลงนโยบายเราถึงจะทำงานได้เต็มตัวระหว่างทางนี้เราก็เหมือนกับได้คุยกรอบการทำงานเฉยๆแต่เราจะไปสั่งการโดยเข้าเป็นลายลักษณ์อักษรมันยังทำไม่ได้นิดหนึ่งนะขอให้สื่อมวลชนให้กำลังใจด้วยแล้วกันนะครับ
ขอบคุณค่ะ
กราบขอบคุณนะครับ
ครับ บ่ได้
งานเข้ม
เยอะ
ดูแลพี่ด้วยนะ
โอ้ยพี่แหละก็ดูแลเกม
พี่เข้าทำเนียบทุกวันไหนครับ
พี่เดี๋ยวพี่พิมพ์
พี่ว่า ทุกวันจันทร์อังคาร
อ่าโอเคครับ
พี่ก็มาวันอังคาร
ไม่เขาอาจารย์เขาจะมาด้วยเราจะได้รู้ว่าเราจะได้มาดักดู